สวัสดีจ้าครับตื่นแล้ววันนี้ยอดเยี่ยม อ่ะ กูตื่นมาพร้อมกับรูปนี้ ก็คือจริงๆรูปนี้กูวาดแต่เมื่อคืน กูยังไม่ได้เล่าให้พวกมึงฟังว่า อยู่ๆประมาณเมื่อวานมั้งคืนเมื่อวาน กูก็แบบเกิดนิมิตอะไรก็ไม่รู้เว้ย คือในห้องกูเนี่ย ในตู้เสื้อผ้า กูจะมีกระเป๋าที่ใส่ของอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะอยู่สามใบ แล้วก็กระเป๋าที่ใช้ประจำที่เป็นใบสีน้ำเงินสีแดงไม่รู้ว่าเคยเห็นกันใน vlog หรือเปล่า นั่นแหละก็รวมกันแล้วสี่ใบ กูรู้สึกว่าสี่ใบเนี่ยไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่เว้ย กูก็เลยโอเคทำการจัดกระเป๋าใหม่ แล้วกูก็ได้สมุดอันนี้คืนขึ้นมา แล้วสมุดอันเนี้ยมันเคยจดตั้งแต่แบบสมัยกูเรียนน่ะ แล้วกูก็แบบเอ้ยเจ๋งดีว่ะเคยวาดรูปอะไรแบบนี้ ก็เลยแบบเอ้ยงั้นเราเอากลับมาวาดรูปดีกว่า กูก็เลยเออค่อยๆวาดรูปนี่ก็คือรูปที่ล่าสุดเมื่อคืนที่วาดก็สวยดี จริงๆมีอีกรูปหนึ่งอ่ะอันนี้รูปรถบัสแต่ไม่รู้ทำไมถึงวาดเหมือนกันก็วาดไปก็ดีเหมือนกัน ได้กลับมาวาดรูปแบบเล็กๆน้อยๆแบบ Atomic Habits ว่าวะที่เพลินอ่านอยู่ไม่แน่ใจนั่นแหละ แล้วก็เมื่อคืนนี่ไงสระผมสลวยสวยเก๋ ตอนนี้ตื่นมาคือเมื่อเช้าแม่ง <laughs> กูเหมือนโดดประชุมด้วยคือกูง่วงอ่ะแล้วแล้วกูไม่รู้ว่าเหมือนโทรศัพท์กูตั้งโฟกัสไว้ตั้งโฟกัสหมายถึงตั้งโหมดที่แบบห้ามรบกวนอ่ะมันก็เลยไม่ปลุกไม่เหี้ยอะไรเลย กูก็เลยนอนยาวเลยตื่นสิบเอ็ดโมงเลยทีนี้เออแต่ว่าทักไปถามพี่เขาแล้วก็คือเขายัง ยู เอ ที กันอยู่ เพราะฉะนั้นก็ ยู เอ ที คือเหมือน test ระบบให้ user ดูว่าโอเคตัว test มันจะเป็นประมาณนี้นะ อยากให้มีปรับแก้อะไรกันหรือเปล่าก่อนที่จะเอาขึ้น prod ประมาณนั้น ก็ยังไม่ได้รับข้อมูลอะไรนอกจากเอออยากเพิ่มการ sorting อะไรนิดหน่อย แล้วก็มีฟังก์ชันอีกอันหนึ่งที่กูจะต้องทำก็คือ tracking bar นะ ก็เดี๋ยวคงทำวันนี้แหละ ตอนแรกคิดว่าวันนี้จะไปออฟฟิศแต่ว่านี่แม่งจะเที่ยงแล้ว ไปออฟฟิศก็จะไม่ได้กินข้าว ถ้าไปตอนนี้ก็จะไม่ได้กินข้าวฟรีเพราะฉะนั้นเออเดี๋ยวค่อยไปพรุ่งนี้ทีเดียว <sighs> ประมาณนั้นนะหิวข้าวเหมือนกันหิวกิ่วๆนิดนึง เดี๋ยวลงไปกินข้าวร้านป้าดีไหม แต่ว่ามันเที่ยงอยู่อะอาจจะลงไปตอนบ่าย เดี๋ยวนั่งทำงานก่อนนะเคครับ สวัสดีครับ อ่ากูกำลังจะลงไปกินข้าวร้านป้านะ เดี๋ยวกินข้าวร้านป้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อกาแฟไปฝากพี่อ้นนะ คือวันนี้อยู่ๆก็มีความคิดดำริว่าไหนๆก็ว่างแล้วเพราะเขา ยู เอ ที รอเก็บ issue ใช่ป่ะ ก็เลย เอ้ย เดี๋ยวไปหาพี่อ้นซะหน่อย เพราะว่ากูฝากเสื้อกีฬาสีที่กูโดดไป <laughs> กับสมุดหนังสือที่ทำงานอ่ะ เออ นั่นแหละ ก็เลยจะไปเอาซะหน่อย เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาพี่อ้น ไป อ่าไปส่งกาแฟให้พี่อ้นเสร็จเรียบร้อยนะก็คือแวะไปซื้อกาแฟที่ แอล โอ ซี แล้วก็เอาไปให้พี่อ้นแล้วก็เอาของกลับมาคือธุระวันนี้ก็คือเอาง่ายๆไปเอาของจากพี่อ้นก็คือมันมีเสื้อกีฬาสีกับหนังสือรุ่นที่กูบอกซึ่งหนังสือรุ่นกูก็ไม่ได้ถ่ายนะกูไม่เข้าใจว่าเขาจะให้ทำไมแต่นั่นแหละแล้วก็กลับมาจริงๆนั่งคุยเล่นกับพี่อ้นไปเรื่อยเปื่อยอย่างที่มึงเห็น footage ก็คือพี่อ้นเขาแบบสะสมอะไรพวกนี้ทั้งเขาและแฟนสะสมแบบของพวกนี้ที่ยอดเยี่ยมซึ่งแม่งโคตรน่ารักแล้วแม่งมีแบบสไตล์ไทยด้วยมีแบบไอ้พวกรถไทยอ่ะอืมไม่รู้กูจำไม่ได้ว่า footage กูถ่ายไว้หรือเปล่าแต่ว่ามันมีของจุกจิกน่ารักแล้วแมวก็อืมแมวรับแขกที่สุดเลยตัวโอ้โหอ้วนๆแล้วมันก็จะมีอีกสองตัวแต่ว่ากูไม่ได้ถ่ายแม่งจะเป็นแบบมุดอยู่ตรงม่านมืดๆเหมือนว่าไม่รับแขกอะตัวนั้นจะไม่รับแขกแล้วมันจะมีตัวรับแขกของเขาก็นั่นแหละสรุปวันนี้คือกูยังไม่ได้เริ่มทำงาน <laughs> เหมือนเปิดมาดูว่าเออจะแก้หน้าไหนแค่นั้นแล้วก็แบบยังไม่ได้แก้เดี๋ยวนั่งทำงานต่อก่อนเพราะว่าไหนๆวันนี้ก็แบบไปเปื่อยแบบไปนั่งคุยกับพี่อ้นจริงๆกูเอาคอมไปด้วยนะถ้าจริงๆเอาคอมไปด้วยกูก็น่าจะไปนั่งไปทำงานแต่ว่าไม่ได้ทำ <laughs> แล้วก็คุยกันเรื่อยเปื่อยนะกลับมาแล้วยอดเยี่ยมแล้วก็เมื่อกี้ฝนตกหน่อยๆตอนกลับมาอ๋อเออกู test ไปอีกระบบนึงจริงๆวันนั้นอะ test แล้วแต่ว่า test ไม่ได้เต็มที่ประสิทธิภาพเท่าวันนี้ประสิทธิภาพประสิทธิภาพประสิทธิภาพเออเฮียพูดได้ทีอ่ะประสิทธิภาพได้เท่าวันนี้ก็คือ stop and go คืออะเชี่ยแม่งเจ๋งในมุมมองกูนะแม่งเจ๋งถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกว่าตอนที่ shoot up shoot up ตอนที่เหมือนแบบกดคันเร่งอะแล้วตามคันหน้ามันจะช้าไปนิดนิดนึงช้ากว่าที่แบบปกติกูทำไปนิดนึงแต่ว่ามัน save แบบพลังงานมากคือปกติรถติดแบบเนี้ยไอ้ตรงเส้นบรมเนี่ยรถติดที่จะออกไปข้างนอกเนี่ยแม่งจะแบบเมื่อยตีนเว้ยมันจะรู้สึกเมื่อยตีนเลยไม่ทุยเมื่อยตีนแล้วโล่งแล้วกว่ามันจะโล่งมันก็คือโซนออกไอ้นี่ไปใช่ไหมโซนออกแบบพ้นศาลายาไปมหิดลศาลายาแต่ตรงที่ติดอ่ะกูก็แทบไม่ได้เหยียบเลยแล้วพวงมาลัยก็คือแค่ขยับเพราะว่า control รถให้อยู่ในเลนมันเปิดกูเปิด lane keep assist แล้วก็เอ่อ adaptive cruise control เออแล้วมันก็จะมีไอ้ stop go ที่ให้อ่ะก็คือหยุดหยุดนานเหมือนกันนะคือแต่ว่ามันจะนานเกินเท่าไหร่กูจำวิไม่ได้อะแต่ว่ากูรู้สึกว่าแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับในสถานการณ์ที่รถไหลๆแต่ถ้ารถแบบปุ๊บแล้วจอดนิ่งเลยอาจจะไม่ work เพราะว่ามันจะต้องเราจะต้องไปแตะคันเร่งเพิ่มนิดนึงแต่ถ้าสำหรับรถไหลๆเนี่ยแบบมันไม่ได้ไหลเร็วนะไหลประมาณที่สิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี้ยถึงต่ำลงมามันก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วมันไม่เมื่อยแล้วอืมดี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 ได้ลองใช้ฟังก์ชันกันโอเคเดี๋ยวทำงานต่อกัน ไปครับวันนี้น่าจะพอเท่านี้นะสำหรับวันนี้เหนื่อยมากไปนั่งทำงานวันนี้งานเสร็จแล้วเรียบร้อยยอดเยี่ยมแล้วก็ลงไปกินข้าวข้าวหมูแดงนะเอ้ยข้าวหมูกรอบเออนั่นแหละเรียบร้อยอร่อยอิ่มเลอซ่านะแล้วก็ขึ้นมานั่งเล่นชิวๆร้องพงร้องเพลงเล่นคีย์บอร์ดอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเก็บของเต็มตัวพรุ่งนี้เราจะไปชลบุรี แล้วก็เข้าออฟฟิศด้วยไปหาเพลินนะ พักผ่อนวันนี้เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วแต่พรุ่งนี้กิจเราก็เข้าชลบุรีอ๋อน่าไม่มีอะไรนะประมาณนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกคนที่ยังดูอยู่ขอบคุณทุกคนที่เห็นคลิปหรือว่าได้ยินประโยคนี้ก็ดีใจด้วยเอากำลังใจไปซะนี่หรือว่าถ้าใครไม่อยากได้กำลังใจเอาคืนมา เจอกันพรุ่งนี้